ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของ หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน อี พี สามร้อยยี่สิบสี่ ตอน เป็นลูกของหลวงปู่สวงในอดีตชาติ แม้ว่าสภาพภูมิประเทศในภาคตะวันออกเฉียงใต้ของประเทศไทยนั้น จะแห้งแล้งและกันดารอย่างแสนสาหัส แต่กลับกลายเป็นแหล่งที่ก่อเกิดพระอริยสงฆ์และสุดยอดพระเกจิ ที่มีศีลาจารวัตรปฏิบัติที่งดงาม มีความเชี่ยวชาญในทางวิปัสสนากรรมฐาน ที่มีความสำคัญเป็นที่เคารพของชาวไทย และชาวต่างชาติ อีกทั้งยังเป็นที่ตั้งของวัด และสถานปฏิบัติธรรมจำนวนมาก เพื่อให้พุทธศาสนิกชน ได้บำเพ็ญบุญในพระพุทธศาสนา เพื่อขัดเกลา อบรม บ่มเพาะกายวาจา และจิตใจให้งดงาม สงบนิ่ง หลุดพ้นจากความทุกข์ความเศร้าหมอง ซึ่งในบรรยากาศแบบนี้ ไม่น่าเชื่อเลยว่าจะเป็นที่ชื่นชอบของหลวงปู่สวงเป็นอย่างมาก เนื่องจาก หลวงปู่ท่าน ชอบความสงบเงียบ ไม่ชอบความวุ่นวาย ได้มีการเล่าต่อๆกันมาว่า ในตอนนั้น ได้มีลูกศิษย์ของหลวงปู่ท่านหนึ่ง ที่เคยได้ติดตามรับใช้หลวงปู่ ตั้งแต่สมัยที่ท่านบวชเป็นพระ ได้คอยติดตามรับใช้หลวงปู่สวงอยู่เป็นเวลานาน จนซาบซึ้งในวัดปฏิบัติของหลวงปู่ ซึ่งต่อมา ท่านได้ลาสิกขา ใช้ชีวิตเยี่ยงคนปกติทั่วไป แต่ก็ยังคงปฏิบัติตามรอยของหลวงปู่สวงตลอดมา ในหมู่ศิษย์หลวงปู่สวงจะรู้ดีว่า ท่านมีความสนิทสนมใกล้ชิดกับหลวงปู่สวงมากแค่ไหน ท่านได้เล่าถึงตอนสมัยเด็กๆว่า ท่านเคยติดตามพ่อไปที่บ้านตะเกียนราม แล้วก็ได้เจอกับหลวงปู่สวงนอนอยู่ในกระท่อม ดูเท่าไหร่ก็ไม่เหมือนกับพระ ที่ตนเองเคยเห็นทั่วๆไป เนื่องด้วยในตอนนั้นยังเป็นเด็กอยู่ ก็เลยไม่ได้สนใจอะไรมากนัก รู้แต่เพียงว่า ใครๆต่างก็เรียกคนแก่คนนี้ว่า หลวงตาเบาะ ซึ่งในสมัยนั้น ทุกคนต่างก็พูดกันว่า ในบรรดาเกจิหลวงพ่อสายก็ไม่ได้น้อยหน้าใคร แต่ว่า หลายต่อหลายคนต่างก็พูดกันว่า หลวงปู่คนนี้เป็นผู้วิเศษ เป็นอาจารย์ของหลวงพ่อสาย มีความศักดิ์สิทธิ์ ท่านก็คิดในใจว่าจะเป็นผู้วิเศษตรงไหน เป็นบ้าเสียมากกว่ากระมัง จนกระทั่ง เขาโตเข้าสู่วัยที่สามารถจะเข้าสู่ร่มกาสาวพัสได้ จึงได้อุปสมบทบรรพชา ด้วยท่านเป็นคนที่ใฝ่รู้สนใจในเส้นทางสายธรรม พออยู่ในเส้นทางธรรมได้ประมาณพรรษาหนึ่ง ท่านก็เริ่มรู้สึกว่า ต้องการความสงบ เพื่อฝึกฝนจิตของท่าน ทำให้ท่านตัดสินใจออกธุดงค์ทันที โดยเริ่มออกเดินทางไปเส้นทางที่เป็นป่าเขาลำเนาไพร ในตอนแรกๆท่านก็รู้สึกวังเวง เพราะว่า นี่เป็นครั้งแรกของการออกธุดงค์เพียงรูปเดียว ท่านได้เล่าให้ฟังว่า ช่วงที่ท่านเดินทางถึงดอยพระบาท หรือที่เรียกกันว่าเขาสลา เป็นสถานที่สงบเงียบ ท่านจึงตัดสินใจว่าจะพำนักอยู่ในถ้ำใกล้ๆก่อน และในคืนวันนั้นเอง ขณะที่เวลาประมาณสักตีสองเห็นจะได้ ขณะที่ท่าน กำลังปฏิบัติธรรมอยู่ในถ้ำ ท่านได้เหลือบไปเห็นคนแก่คนหนึ่ง ผมยาว ซึ่งดูแล้วเป็นคนธรรมดา ใส่เสื้อลายลายมอมอ นุ่งกางเกงขาสั้น ค่อยๆก้าวเดินเข้ามาในถ้ำอย่างช้าๆในตอนแรกที่ท่านเห็นนั้น ท่านทั้งตกใจ ทั้งกลัว ได้ยินแม้กระทั่งเสียงหัวใจของตนเองที่เต้นเร็ว เพราะในตอนนั้น ไม่รู้ว่าเป็นใคร และจะมาไม้ไหนกันแน่ แล้วท่านก็อยู่คนเดียวเสียด้วย ชายชราคนนั้นเดินเข้ามา ไม่พูดไม่จา มานั่ง ในคืนแรก แกก็เริ่มมานอนก่อน แล้วแกก็มานอนอยู่หลายวัน เดี๋ยวไปเดี๋ยวมา เดี๋ยวก็หายไป ไม่ค่อยพูดค่อยจา ถามคำตอบคำ ชายแก่คนนั้นจะพูดลาวบ้าง เขมรบ้าง แต่ที่แปลกก็คือว่า แกไม่กินข้าว แกไม่ดื่มอะไรเลย จำได้ว่า อยู่ด้วยกันหลายวัน จนกระทั่งมีอยู่คืนหนึ่ง ก่อนที่จะนอน ท่านก็จัดการเอาผ้าขาวปู พร้อมกับจุดธูปห้าดอก แล้วตั้งจิตอธิษฐานว่า ถ้าชายแก่ผู้ที่มาอยู่ด้วยในตอนนี้ ถ้าจะถ่ายทอดวิชาอะไรให้ ก็จะขอรับไว้ เมื่ออธิษฐานเสร็จก็หันไปมองชายแก่คนนั้น แต่ก็ยังมีความรู้สึกกลัวๆอยู่ และในตอนนั้น ก็ยังไม่รู้ว่าเป็นหลวงปู่สวง คิดว่าเป็นชาวบ้านธรรมดา หรือชีปะขาว แล้วต่อมา ชายชราผู้นั้นก็หยิบหนังสือ เล่มที่ท่านนำติดตัวมาด้วย เป็นหนังสือเกี่ยวกับการเกิดแก่เจ็บตาย แล้วจากนั้น ชายชราคนนั้นก็เขียนที่หนังสือ แกเขียนว่า พอพอพอ สอสอสอ ซึ่งหมายความว่าอะไรนั้น ตอนนั้นท่านเองก็ยังแปลไม่ออก และแกจะเขียนให้ทำไมก็ไม่รู้ พอเขียนเสร็จ แกก็เดินออกไป ท่านจึงหยิบหนังสือเล่มนั้น แล้วเดินตามออกไป แต่ปรากฏว่าไม่เห็นแกแล้ว แกหายไปเลย ต่อมาไม่นานแกก็กลับมา แกก็ชวนท่านออกไปเดินในป่า พาเดินไปจนถึงเกือบถึงเขมร จนท่านต้องบอกกับแกว่า พอแล้ว ผมไม่ไปแล้ว ผมยังไม่พร้อม เพราะว่าในตอนนั้น ท่านมีแต่แค่จีวรที่ครองมาเท่านั้น ย่ามก็ไม่ได้หยิบมา เพราะไม่คิดว่า หลวงปู่จะพามาไกลถึงขนาดนั้น แต่แกก็ไม่พูด ท่านก็เลยยังต้องเดินต่อไป หลวงปู่พาท่าน เดินเข้าไปในป่าที่มีแต่หนาม ตอนที่เดินเข้าไปเนี่ย ท่านกลัวหนามจะตำขามาก จนท่านต้องตะโกนว่า หลวงตาอย่าเข้าไปเลย เดี๋ยวหนามตำขาเอา แต่แกก็เดินหายเข้าไปเฉยเลย ส่วนท่านนั้นก็ตัดสินใจไม่ตามไป แล้วก็หันหลังกลับ เดินกลับไปที่เขาศาลา พอกลับไปถึง ท่านก็ต้องพบกับความตกใจ เมื่อปรากฏว่า หลวงปู่มานั่งอยู่ที่เขาศาลาแล้ว มันเป็นไปได้ยังไง ในเมื่อตอนที่ท่านเดินย้อนกลับมา หลวงปู่ยังเดินเข้าไปในป่า ที่เต็มไปด้วยพงหนามอยู่เลย จึงทำให้ท่านเริ่มสงสัยแล้วว่า ตกลงแล้วท่านเป็นใครกันแน่ พอช่วงกลางคืน ก็เห็นหลวงปู่ออกไปนั่งยองๆอยู่ริมหน้าผานอกถ้ำ ท่านก็เลยตัดสินใจ เดินตามไป แล้วก็บอกกับแกว่า หลวงตาบ๊อ เดี๋ยวตกเหวลงไปนะ แกนั่งเฉย ไม่พูดอะไร แกทำแบบนี้อยู่เป็นประจำ เดี๋ยวมาเดี๋ยวไป จนกระทั่ง คืนขึ้นสิบห้าค่ำ แกก็กลับมา ตอนนั้น กำลังนั่งสวดมนต์อยู่ ใกล้ๆกับรอยพระบาท แกเดินเข้ามานั่งข้างๆแล้วก็มานั่งยิ้ม ไม่นานนัก ก็ลุกเดินออกไป ท่านเองก็ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกัน แล้วตัวท่านเองก็ลุกขึ้นเดินตามออกไปด้วย แล้วก็บอกว่าให้หยุดก่อนหยุดก่อน ในตอนนั้น หลวงปู่ยังเดินต่อไป สักพักหนึ่ง พอท่านเดินตามทัน แล้วหลวงปู่ก็หันมาเป่าที่กระหม่อมถึงสามครั้ง ทำเอาท่านนั้นงงไปเลยว่า ทำไมแกถึงได้เป่ากระหม่อมให้กับท่าน แต่ท่านก็ไม่ได้ถาม จนกระทั่งต่อมา มีแม่ชีคนหนึ่งมาที่ถ้ำ แล้วก็บอกกับท่านว่า นั่นน่ะคือหลวงปู่สวงนะ และแม่ชียังได้บอกอีกว่าที่ท่านเขียนในหนังสือว่า พอพอพอสอสอสอนั้น แกต้องการเขียนคำว่าพ่อ ตั้งแต่นั้นมา ท่านจึงได้ออกตามหาหลวงปู่สวง ตามหาอยู่เกือบเดือนถึงได้เจอ ครั้งนี้พอได้เจอ ท่านรู้สึกดีใจมาก ไม่เหมือนทุกครั้งที่ผ่านมา แต่หลวงปู่นั่งเฉย ท่านเดินเข้าไปก้มลงกราบที่เท้าของหลวงปู่สวง แล้วท่านก็พูดว่า อยู่นี่ก่อนเน้อ จากนั้น หลวงปู่ก็ไปตักน้ำมาราดให้ท่าน จนท่านหนาว ตักอาบอยู่แบบนั้นทุกวันเป็นอาทิตย์ และท่านยังจำได้ว่าหลวงปู่ยังพาไปเล่นว่าว เล่นกันจนเชือกขาด ต่อมาคืนหนึ่ง ท่านกำลังนอนอยู่ในกระท่อมกับบรรดาลูกศิษย์อีกหลายคน พอตกดึก หลวงปู่เอาผ้าห่มมาห่มให้ และสวดอะไรก็ไม่รู้ ท่านได้มองเห็นหลายๆท่านจะลุก แต่กลับลุกไม่ขึ้น แล้วหลวงปู่ก็พูดว่า พ่อ หลวงปู่บอกว่า เป็นพ่อสมัยก่อน สมัยอยู่ที่นครวัด สักพักหนึ่งหลวงปู่ก็หายตัวไป ท่านทั้งตะลึง ทั้งปลื้มใจ มันสับสนไปหมด พอใกล้ๆสว่าง หลวงปู่สวงก็กลับมาอีก มาพาท่านไปเดิน จากตรงนี้ไปโผล่ตรงโน้น เหมือนกับขอมดำดินเลย ไปที่ไหน ก็มีแต่คนรู้จักกับหลวงปู่สวง จากนั้นมา ขณะที่บวช ท่านยังคงได้รับใช้หลวงปู่สวงตลอด ท่านจำพรรษาอยู่หลายวัด ไปช่วยเขาสร้างวัด สร้างโบสถ์ หลวงปู่สวงยังเคยมาช่วยตอนที่จำพรรษาอยู่ที่วัด ท่านบวช จนได้สมณศักดิ์เป็นพระครูเจ้าอาวาสวัดแสงทรัพย์สิริวนารามจังหวัดสุรินทร์ เป็นตำแหน่งสุดท้ายก่อนที่จะลาสิกขา หลวงปู่สวง สามารถเป็นหลายอย่างพร้อมๆกันในเวลาเดียวกัน เปรียบเหมือนดังว่า ยูนิฟอร์มที่หลวงปู่สวมใส่นั้น คือถ้าหากว่า เป็นพระห่มเหลือง ก็จะถือศีลที่เคร่งมาก แต่ถ้าห่มขาว ก็จะถือศีลห้าศีลแปด บางทีก็เป็นเณร บางทีก็กลับไปเป็นชาวบ้านธรรมดา เหมือนกับว่าหลวงปู่ จะเลือกอะไรนั้น ขึ้นอยู่กับว่าในตอนนั้น หลวงปู่อยู่กับใคร ซึ่งเราไม่อาจที่จะรู้ได้ นับได้ว่า หลวงปู่สวง ท่านก้าวผ่านไปแล้ว สำหรับชุดครองของท่าน หลวงปู่ มีจิตวิทยาที่ลึกซึ้ง เกินกว่าที่เราเราท่านท่าน จะล่วงรู้ได้ อิลิเมียองสวงสัมปันโน อิติปิโสนโมพุเทเยีย อิสวาสุติ มหาบันดาล สัจจัง อิริคิเป ก่อนจากกันอย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ ให้กับทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ